ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับNatChanแล้วค่ะ รอบนี้ก็ กลับมากับเกม Uta Pri Shining Live นะคะ รอบนี้ก็มากับตู้กาชาวันเกิดของ Ranmaru ค่ะ เป็นตู้ของปีนี้เนาะ ก็นั่นแหละค่ะ เป็นรอบที่3แล้วเนาะที่ Ranmaru เขามีชุดวันเกิดเนาะ ก็นั่นแหละค่ะ เขาจะสตาร์ทด้วย Ranmaru เนาะ เพราะเกมเปิดช่วงประมาณ วันเกิดของ Ranmaru เนี่ยแหละค่ะ ก็นั่นแหละค่ะ แล้วก็มาหวังว่า Ranmaru เขาจะมาหานะคะ ก็เนี่ยค่ะ หน้าตู้เขาบอกว่าในตู้นี้นะมีตู้ของวันเกิดปีที่แล้วด้วย ซึ่งNatChanก็อยากได้ค่ะ ของปีนี้ก็อยากได้ค่ะ ก็คือทีมปีนี้เนาะ เป็นแนวแบบพระราชาเนาะ ก็นั่นแหละค่ะ หวังว่าเขาจะมาเนาะ ไปจ้า เอาละนะคะ 1 2 3 ว้าว โอ้ อุ๊ย มีดู
お前のどんな表情も独り占めしたい。何があったとしてもそばにいさせてくれ。
เฮ้ย จริงจังค่ะ ได้จริงดิ โอ้ โห ขออนุญาตแคปค่ะ ก็คือ มาก็มาง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ ขอบคุณค่ะลันลัน ค่ะ ในที่สุด เราก็ได้ การ์ดวันเกิดสักทีค่ะ หลังจากที่นกกันมาหลายปีเนาะ ก็อันนี้ก็เข้าปีที่3เนาะ ก็นั่นแหละค่ะ NatChanได้การ์ดวันเกิดแล้ว ก็หวังว่าคลิปนี้จะ ไม่มีข้อผิดพลาดอะไรเนาะ ก็ถ้าหากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเกมหน้าค่ะ แล้วก็ขอโทษที่หายไปนานนะคะ ช่วงนี้งานยุ่งมากเลย NatChanจะพยายามมาลงคลิปบ่อยๆเนาะ เท่าที่จะทำได้ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ